แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ยืนความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว Oh no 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 ยืน อยู่กับคน และแม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ยืนความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว no อยู่กับคน และแม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ยืนความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว สวัสดีครับผมวันนี้วันอะไรวะวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม สวัสดีวันเสาร์นะครับ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจกรบหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้ควันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ว่าทั้งใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่า
โอ้ โห
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันจะนอน
ฉันกลัว ฝันร้าย
แต่ฉันมันกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน
นาฬิกา
คงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอ
ว่างเปล่า
อยากจะดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้ควันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอตอนฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ว่าถึงใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี มีเพลงอะไรที่กูร้องได้ไหม ร้องไง ไม่ได้ มา ขออนุญาตร้องเพลงเล่นก่อนนะครับผม เธอก็รู้ว่าถึงใจ หมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก ฟ้าคงรู้ดี
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ว่าถึงใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก
แทนคำบอกลา
เมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่
ใกล้เธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ ใกล้ๆเธอ นี่ฉันไม่กินเยอะนะครับน่าจะดูดีกว่านี้อีกนะครับผม ฉันเคย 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 ได้ใกล้เธอ Try no no. La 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 la.
สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับผมกลับเข้ามา ขายของ โอ้โหไม่ได้ขายของตั้งกี่วันนะครับ4 วันโอ้โห นี่ต้องบอกว่าทีมงานผมนะครับเป็นการไปพักผ่อนมาแต่เป็นการไปพักผ่อนที่เหนื่อยกว่าทำงาน10 วันรวมกันนะครับผม ไอเบสน็อกไปแล้วนะครับ วันนี้เบสถึงกับต้องน็อกลาไปเที่ยวเลยนะครับผมก็คือน็อกกันหมดแล้ว เล่าก่อนผมไปออกทะเลมา โหยเหนื่อยมากเหนื่อยมากทำไมไม่ไปไหว้เพลง
ผมเป็นกัปตันเรือของผมแล้วครับ
โอเคครับผมขุงขิงทำไมไม่ไป ต้องบอกว่าโคตรเหนื่อยเลยครับดูดิดิ้นเยอะเกินเสียส่งนะขอเซ็ตส่งนะ ได้ครับ เดี๋ยวไปติดที่มะละกอ มะละกอจริงๆนะครับต้องบอกก่อน วันนี้นะผมเนื่องจากว่าผ่านมา1 ปีกว่าเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยได้มีประสบการณ์ทำตำส้มตำของจริงมาเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ผมจะมาโชว์ตำส้มตำ ลูกเล็กไปไหมเนี่ยมะละกอเนี่ย <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรวะ คุณนึกว่าใครมาเคาะฝาหม้อ สวัสดีอีกทีนึงนะครับใจก็อยากยืนนิ่งๆนะครับเพราะว่าเขาทำอุตส่าห์ตั้งใจ ทำผมมา ผมยาวแล้วผมยาวดิแป๊บนึงยาวแซง น้องขิงขุงแล้วนะครับผม เพราะว่าผมจะต้องการสวยกว่าสวยมากขึ้นในทุกๆวัน อยากกลับไปสวยเหมือนเดิมพอกลับไปสวยข้อดีของการกลับไปสวยผมยาวคืออะไรรู้ว่าเราต้องขาเล็กพอขาเล็กปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะได้เล็กลงทุกส่วนเอง สั่นผมนึกว่าหน้าวันนี้จะต้องโคตรแย่เลยเอาเสียงเบางี้ผมต้องอมไมค์ไปแล้วละมั้งครับผมว่านะ เผื่อมีใครอยากรู้นะครับระหว่างนี้นะครับที่เล่านิทานบนเรือเพื่อนๆก็สามารถกดตะกร้าได้วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเรามีมะละกอมาขายนะครับเพื่อนๆก็ซื้อมะละกอได้ที่ตะกร้ากดที่ตะกร้าวันนี้มีกี่ตะกร้าพี่3 ตะกร้า ใครก็กดไปตะกร้า1มะเขือเทศตะกร้า2มะละกอตะกร้า3แตงกวานะครับผม แม่งเอ้ยแต่ละอย่างถือแล้วแม่งรู้สึกหวั่นไหวยังไงไม่รู้วางก่อนดูเอามึงรู้สึกยังไงบ้างเพื่อนๆ
พี่จำอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ อะไร วันนี้กูจะไลฟ์ยังไงให้ปลอดภัยไลฟ์ไม่บินนะครับเราต้องมานั่งสมาธิกันก่อน แล้วมีแต่ตัวจังไรอยู่ข้างหลังด้วย ทำไมมึงไม่แต่งตัวเป็นมะละกอมาวะ
ไม่มีใครบอกอ่ะพี่
ป้าสตาร์ทการขายของ
ผมก็จะเขียวแป้นเลย
ไอ้ยักษ์กูบอกให้แต่งตัวชุดมะละกอมา
ทักทายก่อน มีเพลงอะไรให้น้องร้องบ้างอ่ะเข้าสู่โหมดร้องเพลงขออนุญาต เปิดแอร์แรงๆก่อน กลัวพี่แซมร้อน
มีอยู่ไม่กี่เพลงหรอกแต่คุณหญิงอ่ะ ให้เลือกอ่ะให้เลือก
สวัสดีค่ะ
เออใช่แหละรักคนมีเจ้าของตามสูตร เอาได้ค่ะมีอยู่เพลงเดียว ไม่มีใช่ ขีด ไม่รู้มาไงอากาศใช่แหละที่เดิม มีจ้ะ
ระหว่างนี้กดซื้อของได้นะครับ ก่อนที่เราจะเละเทะนะครับ
ไม่ทราบว่าเป็นไงไม่รู้มาไงอาการรักเธอ
ผู้หญิงร้องต่ำผู้ชายร้องสูง
ก็รู้มีคนจองยิ่งบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ่งให้มาเจอกันก็ฟุกไปวันวันไม่กล้าเข้าไป ยิ่งรู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอจะจบตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้หรอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของ
แอบมองอยู่ทุกวัน
ไปหลงกับแฟนชาวบ้าน
ทั้งที่รู้ตัวคนน่ารัก
คนน่ารัก
ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมอง
เช้าเย็นตัวคงทำได้ นี้
แค่พบเธอ
ได้พบเธอ
คิดถึงและนอนฝันดี
ว่าร้องหลายรอบแล้ว ไม่ได้จะเกเรไม่คิดไม่มองไม่อยากแฟนของใคร
ยังแฟนของใคร
ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่น่าจะแอบรักไป Dancing
ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอจะจบตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้หรอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงกับแฟนชาวบ้าน ทั้งที่รู้ตัวเธอน่ารัก
คนน่ารัก
ถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้แค่เธอมีแค่พบเธอ
ได้พบเธอ
คิดถึงและนอนฝันดี
หมดโควต้าร้องเพลงครับผมหยุดดนตรีอยู่นี่ครับผม
จบ
จบครับ กรุณาติดไมค์ครับผมมาสวัสดีเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับเสียงเบาเสียงดังตีกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมก็จะไม่ปรับมันเนื่องจากว่า
บางคนก็เบา
บางคนเสียงเบา
บางคนเสียงดัง
บางคนเสียงดังบางคนบอกหูจะแตกอยู่แล้วนะครับผมให้น้องขิงขุงสวัสดีทักทายเพื่อนอีกทีนึง
สวัสดีค่ะ
คุณไปซื้อชุดนอนจากที่ไหนมาครับเนี่ย
อุ๊ยอย่าทักอย่างนั้นสิเดี๋ยวทุกคนพอได้ยินปุ๊บทุกคนจะเปลี่ยนความคิดไม่ใช่
แหมผมก็อุตส่าห์ใส่สูทมาซะเต็มเหนียวนึกว่าออกงาน
ทุกคนวันนี้ชุดนี้รู้ไหมหนูหลงทางไปกี่รอบ
หลงทางที่ไหนเล่าให้ฟังเลย
หลงทางที่ลาดพร้าวค่ะทุกคน7 รอบ
โอ้โหไม่น่าเชื่อใครเป็นคนขับรถครับเนี่ย
พี่หนู
โอ้โห
บอกเลยว่าใครไม่เก่งจริงอย่าได้แวะไปแถวนั้นนะคะ
ไม่อย่าไปบอกเลยเขาก็แวะกันไปไม่มีใครหลงเราปกติ
7 รอบหลงแล้วหลงอีกหลงแล้วหลงอีก
มีแค่เราที่สามนี่แหละ มาขอถามหน่อยเราตำส้มตำเป็นหรือเปล่า
เก่งมาก
แม่นี่เอาจริงมากอย่าหลอกเพราะว่าตำมากินไม่ได้เดี๋ยวต้องมาผม
อร่อย อ้าววันนั้นหนูตำให้แม่พี่กินไงคะที่
โอ้โหแม่พี่ต้องมาเล่าอะไรรู้ว่าแบบลูกแม่เนี่ยแกล้งเกินเนี่ยทรมานมากเลย
ไม่จริงหรอก
คือผมก็ต้องมานั่งแบบรู้สึกว่าแกล้งเกินอีกขออนุญาตขายของเลยดีกว่าผมไม่รู้จะขายยังไงนะครับวันนี้เริ่มจากการขายมะนาวก่อนเลยอะปกติขายให้เป็นรุ่นใหม่ไม่เหมือนรถมะนาววิ่งมาขาย
มะนาวหาย
โอเคแบบนี้ก็คือไม่มีคนซื้อละต่อ แล้วก็มาขายขนมจีนกันต่อดีกว่าเอามาขายจริงจังกันดีกว่านี่ก่อนอื่นวันนี้ผมมีสบู่มาให้เพื่อนชมนะครับผม
อุ้ย สีเสื้อพี่นายคะวันนี้หล่อมาก
เป็นเรื่องปกติครับผมหล่อทุกวันอยู่แล้วครับผม
วันนี้หล่อมากค่ะ
ตรงนี้ก็คืออาจจะโยกย้ายใส่สะโพกได้ไม่มากก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเนื่องจากไลฟ์ล่าสุดเราโยกย้ายใส่สะโพกจนช่องเราไม่สามารถโยกย้ายต่ออีกได้นะครับ
เปลี่ยนชุด2 รอบ
เพื่อนๆนี่วันนี้ผมมีนี่เลยสบู่เนี่ยเขามีชื่ออยู่แล้วผมถามเขานะครับว่าชื่อพูดได้ไหม ลูกค้าบอกได้แน่นอนนะครับผม พูดได้จริงใช่ไหมเนี่ยพี่
พูดได้ค่ะ
คำว่าหน้าใสได้ใช่ไหม
ได้
เอาพูดไปแล้วต้องได้แหละสบู่นี้นะครับผมเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าน่าจะมีหลายคนที่คุ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นของที่ขายดีอยู่แล้วขายดีอยู่แล้วแล้วที่ผมแบบว่าพอเรามาคุยแล้วเรามาทราบมาหาข้อมูลเนี่ยหุยเขาขายอยู่7 8 9 ปีแล้วนะกี่ปีแล้วพี่ 10แล้วเหรอ
10ปีแล้วค่ะ เป็น 10 ปีแล้วค่ะ
Nine.
10เลยเหรอ
Oh my God.
เสียงอะไรวะ มาลองขายเลยนี่วันนี้เรามี เทพ มีมหาเทพอยู่กับเราด้วยว้าวกำลังมากดตะกร้าได้เลยวันนี้ราคาเนี่ยขอแนะนำเลยพี่ซันวันนี้เรามีราคามาแนะนำแบบไหนถึงจะคุ้มที่สุด
ตะกร้าค่ะ 1 ก้อนตอนนี้นะคะ150 บาทค่ะทุกคนหนูเล่าให้ฟังก่อนเล่าตอนเริ่มเลยได้ไหมคะ
ได้ครับตอนไหนก็ได้ครับ
คือหนูมาถึงปุ๊บหนูไปใช้จริงๆแล้วคือล้างเมคอัพดีมากล้างแบบแล้วฟองเยอะด้วยหนูแกะมา1 ก้อนแล้วหนูก็แกะตัวที่มันซีลอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่ง
แม่ ฟองเยอะเนี่ยคือเราใส่ตีฟองยังหรือยังเลย
ไม่คือหนูปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนูทำอย่างนี้แล้วหนูก็วางก้อนสบู่
อืม อืม
หนูฉีกเดี๋ยวหนูขอสาธิต
อ่า
ปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยเราเป็นนิสัยชอบฉีกเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็ฉีกแล้วเออ
นี่หนูแกะมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วหนูก็แกะตัวที่เขาห่อมาอีกชั้นหนึ่งออกแล้วหนูก็โดนน้ำปุ๊บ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 อย่างนี้แล้วหนูอะวางก้อนสบู่ไว้อย่างนี้ด้วยปุ๊บแล้วหนูก็
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วฟองคือแบบเต็มมือแล้วหนูก็ล้างหน้า
อืม
makeup ออกหมดเลยคอนซีลเลอร์
หลุดหมดเกลี้ยงเลยต้องแต่งใหม่เออ
ใช่ คอนซีลเลอร์ที่แบบปกปิดดีๆแน่นๆอะ
อืม
เก่งมากค่ะ <laughs> คอนซีลเลอร์ที่หนูปกปิดมาแน่นๆอะคือแบบหลุดเลยคิ้วที่หนูทามาคือหายหมดเลย
เออ